สวัสดีครับ สวัสดีครอบครัว SPM นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ Facebook นะครับ ชาว Facebook ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะไปส่งของเหมือนเดิมครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านหนองปลาอิดนะครับ แล้วก็ สระน้ำบ้านหนองปลาอิดครับ เพื่อนครับ พี่น้องครับ ตอนนี้โควิด -19 ครับ ก็เข้ามาใกล้ บ้านผมเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็เหมือนกับทุกๆคนนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนเดิมครับ ให้ มีกำลังใจในการต่อสู้นะครับ แล้วก็ระมัดระวังตัวนะครับ แล้วก็ ดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ ให้ดีนะครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ พยายามเรียนรู้นะครับ แล้วก็ยอมรับนะครับ แล้วก็เรียนรู้นะครับ แล้วก็หาวิธีอยู่กับมันให้มีความสุขนะครับ วันนี้หมายก็ 25 กระสอบครับ อยู่ท้ายรถครับ หมายแรกครับวันนี้มี 2 หมายครับ เดี๋ยวส่งหมายแรกก่อนนะครับ วันนี้ไปเองครับผม เพราะวันนี้มีของขวัญไป สวัสดีปีใหม่ลูกค้าเล็กๆน้อยๆครับครอบครัว SPM ครับ ครับสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะครับสถานการณ์ หมูตอนนี้นะครับ ราคาประกาศเมื่อวันพระล่าสุดที่ผ่านมาก็ ยันเพดานแล้วครับ ตามที่กระทรวงพาณิชย์ ประกาศไว้ห้ามเกินกิโลละ 80 บาทนะครับ หมูเป็นหน้าฟาร์มห้ามเกินกิโลละ 80 บาทนะครับ ตามราคาประกาศนะครับ แต่ก็มีในทางลับ แจ้งว่า ตอนนี้หน้าฟาร์มนี่ซื้อขายกันสูงกว่าราคาประกาศไปแล้วนะครับบางที่ไป 83 บาท 85 บาทก็มีนะครับ แต่แล้วแต่ละพื้นที่นะครับ ก็ เป็นช่วงที่ดีนะครับ สำหรับ ผู้เลี้ยงสุกร อันนี้ผู้เลี้ยงสุกรอยู่แล้วนะครับ ที่เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่เลี้ยงสุกรผู้ที่จะสนใจที่จะเลี้ยงสุกรรายใหม่นะครับ ก็ ต้องศึกษาข้อมูลดีๆนะครับ แล้วก็เตรียมตัวหาข้อมูลดีๆนะครับ ก่อนที่จะ ลงทุนนะครับ แล้วก็ทำการเลี้ยงนะครับ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ หาข้อมูลก่อนที่จะ ลงมือทำนะครับ ก็ เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงครอบครัวนะครับ ครอบครัวที่อยู่ไกลๆนะครับ ญาติพี่น้องนะครับ ก็ยังเป็นห่วงนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่เรียน เพื่อนๆที่เคยทำงานด้วยกันนะครับ แล้วก็ รวมถึงเพื่อนๆชาว Facebook นะครับ ทุกคนนะครับ ทั้งที่รู้จักเป็นการส่วนตัวและไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอครับผม วันนี้ก็ ไปทำงานครับทำงานเหมือนเดิมครับ แล้วก็ระมัดระวังตัวนะครับ แล้วก็ มีชีวิตนะครับ พยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขในการทำงานนะครับ เมื่อเช้าก็ตั้งใจว่าจะไป จับปลานะครับ เตรียม เสบียงอาหารไว้นะฮะ เตรียมเสบียงอาหารไว้นะครับ ไปจับปลาที่สระนะครับ แล้วก็จะเก็บผักนะครับที่สวนนะครับ เตรียมไว้ให้มากๆนะครับ เพื่อที่จะ ลด นะครับ การไปตลาดนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อของนะครับ ลดการที่เข้าแหล่งชุมนุมชนที่มีคนเยอะๆนะครับ ก็พยายามทำนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ถึงมันจะไม่ได้ 100% นะครับ แต่ก็ ลดโอกาสนะครับ ให้น้อยลงนะครับผม แต่ก็มีออเดอร์มาก่อนครับ ก็เลยต้อง ออกมาก่อนครับ แล้วก็ทำงานก่อนครับ เช่นเคยครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเหมือนเดิมครับผม คนไทยด้วยกันครับ ก็ช่วยเหลือกันครับ ก็ เป็นสิ่งเดียวครับ ที่จะฝากถึง เพื่อนๆนะครับ ฝากถึงทุกๆคนนะครับ ก็ต้องสู้นะครับ สู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ครับ ต้องสู้ให้เต็มที่ครับ เต็มกำลังเต็มความสามารถครับ ถ้าคิดว่าสู้เต็มที่แล้วก็ต้องสู้อีกครับก็สู้อีกนะครับ แล้วก็หาวิธี รับรู้เรียนรู้นะครับ แล้วก็อยู่กับมันให้มีความสุขที่สุดครับผมครับผม ไปก่อนครับผมไปสู้ๆครับ วันนี้ลุยเองเลยครับผมสวัสดีครับ